ครับ ที่นี่คือวัดห้วยปลากั้งนะครับ ในพื้นที่ของอำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายครับ วันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่สำคัญอีกวันหนึ่งนะฮะ เนื่องจากว่าเป็นเปิดโรงพยาบาลห้วยปลากั้งเพื่อสังคม
การแสดงเราก็จะมีหลายชุดนะคะ
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลของวัดห้วยปลากั้งนะฮะ ซึ่งวันนี้จะมีการเปิดให้บริการเป็นวันแรกนะครับ เราก็จะมีทางพิธีทางสงฆ์นะ และพิธีเปิดป้าย เปิดแผ่นคลุมป้ายตวยนะครับ ก็เดี๋ยวนี้เรามาดูกิจกรรม
เพราะว่าเราจะให้เสียง
ก่อนพิธีเปิดกันก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คิดว่าเป็นกิจกรรมการฟ้อนนะครับ ฟ้อนของแม่บ้านนะ เพื่อที่จะต้อนรับแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานวันนี้นะฮะ วัดห้วยปลากั้งถือว่าเป็นวัดที่มีความมีชื่อเสียงและก็โด่งดังไปทั่วประเทศทั่วโลกก็ว่าได้นะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวทั่วสารทิศนะครับ
ช่วงเวลานี้นะคะ
บ่ว่าคนไทยคนต่างประเทศ
เราจะเริ่มทำการแสดงช่วงก่อนนะคะ
ได้มา
สำหรับช่างฟ้อน
ไหว้พระ
อันนี้ซ้อมเหรอคะ
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับ เอามาดูกิจกรรมของ
มหาลัยวัยที่ 3 นะคะ
โรงทานนะครับ ของโรงทานกันก่อนนะครับ
อู้ ยิ้มสวยนะคะ
วันนี้มี
ใส่ชุด
ผู้มีจิตศรัทธานะครับ ได้จัดโรงทานมาให้บริการนะครับ เป็นโรงทานนะครับ ให้บริการพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานนะ
มอเตอร์ไซค์ของใครนะครับ มาช่วยมารับไปจอดลานหญ้าข้างหลังด้วยนะครับเนาะ ตรงนี้ไม่ให้จอดนะครับ วันนี้นะครับ ขอความกรุณานิดหนึ่งนะครับเนาะ ถ้าช่างฟ้อนพร้อมแล้วก็บอกด้วยนะครับ ถ้ายังไม่พร้อมก็จัดกันไปเรื่อยๆ
ก็เป็นโรงทานที่ให้บริการ บ่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหาร เครื่องดื่มนะครับ
เอาเลยค่ะ หยิบน้ำเลยค่ะ หยิบน้ำเลยค่ะ
จากไหนครับ
วันนี้ร้านไก่บริการค่ะ จากชุมชนห้วยปลากั้งค่ะ
ชุมชนห้วยปลากั้งนะครับ วันนี้มีน้ำมาบริการ
มาเลยค่ะ
ครับ
โอ้เมืองคนดี ศรีเวียงเจียงฮาย เรา ทุกคนหญิงชายล้วนภาคภูมิใจในเมืองของเรา พ่อขุนเม็งรายท่านสร้างเมืองให้เรา คนเมืองทุกเผ่าสวย เจียงฮาย สุดแดนสยาม งามเพราะวัฒนธรรม ประจำใจเราทุกเผ่า เชิดชูประเพณีที่ดีสืบมา ชาวไทยล้านนาศรัทธาทำบุญหนุนนำร่วมเย็นอยู่เป็นสุขเอย สาวคนเมืองช่างงาม ชื่อเลื่องลือลือน้ำใจที่ลือ อารีคู่ควรเป็นศรีของเวียงเจียงฮาย วาจาอ่อนหวาน สมเป็นกุลสตรี มารยาทดี ได้รับจากใจ ให้กับคนทั่วไป คนมีน้ำใจแจ่มใสไมตรี นั้นเป็นศรีเมืองคู่เวียงเจียงฮาย ธรรมชาติงามตา แม่น้ำโขงไหลมา หล่อเลี้ยงชาวนาไร่ พระธาตุดอยตุงยิ่งใหญ่ แม่ฟ้าหลวงของไทย สร้างไว้ตำหนักดอยตุง ด้วยบุญบารมี คุ้มครองปกป้องทั่วไป ของจาวเจียงฮายทุกคนซึมซาบ น้อมลงก้มกราบ กราบสิ่งดินฟ้า หัวเมืองของไทยเทิดไว้ทั่วเมือง สมเป็นศรีเมืองแห่งเวียงเจียงฮาย